สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะคะ ซึ่งในข้อมูลนะคะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ท่านได้ปลุกเสกนะคะ ก็คือรุ่นนี้ ในคลิปนี้จะมีอยู่2องค์นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ องค์พระสวยสมบูรณ์ทั้งสองเหรียญนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดต่างๆ แจ้งไว้ที่ใต้คลิป รวมถึงประวัติการสร้างและปลุกเสกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ